ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดูที่นานะฮะ ที่นา 25 ไร่นะฮะ25 ไร่ 90 ตารางวานะฮะที่ตรงนี้อยู่ที่ บ้าน
น้องหัวคน
หนองหัวคนนะฮะอยู่ระหว่างบ้านหนองหมื่นทานกับ
ห้วยแก้ว
บ้าน ห้วยแก้วนะครับ
ค่ะห้วยแก้วน้องหัวคน
นี่ครับ ที่นา 25 ไร่นะฮะโฉนดพร้อมโอนนะฮะ หลักหมุดคือ ที่มีการรังวัดเสร็จแล้วนะครับ คือ 25 ไร่ 90 ตารางวา ก็คือ 25 ไร่ 90 ตารางวาเลยนะฮะ ที่ตรงนี้คือมีทางเข้าออกนะฮะทางเข้าออกฝั่งนู้นนะ ทางที่เข้ามานะฮะ เป็นทางที่ทำขึ้นส่วนบุคคลนะฮะ แล้วก็ โอเคนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ25 ไร่นี่คือ จะขายไร่ละ 120,000 บาทนะฮะคือยกแปลง 25 ไร่ 90 ตารางวาคือขาย 3 ล้านบาท ต่อรองได้ ค่าโอนมาคุยกัน เดี๋ยวเราก็จะพามาดูล้อมรอบนะครับ 25 ไร่จะอธิบายโดยสังเขปนะฮะคือ ที่นานี่ ที่นาคือจะมีทางล้อมรอบ ทำไว้แล้วนะฮะ คือสามารถเดินล้อมรอบ หรือเอารถไถรถอีแต๊กนี่เอาใส่ปุ๋ยแล้วก็ ล้อมรอบที่นาไปเลยนะครับที่นาตรงนี้คือ เป็นที่นาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นที่โคกอีกส่วนหนึ่งนะครับที่โคกก็เราสามารถทำนาแล้วก็มาทำบ้าน เป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับทำบ้านอยู่ที่ตรงนี้ห่างจากถนน หลักนะครับถนนหลักที่จะไปบ้านห้วยแก้วใช่ไหมแม่
แมนค่ะ 1 กิโลกับ200
ประ
เมตร
มาณ1 กิโล 200 เมตรนะฮะ ที่ตรงนี้มีบ่อน้ำนะฮะมีบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำที่เป็นน้ำออกบ่อนะฮะ
น้ำไม่เคยแห้งเลย
บ่อน้ำไม่เคยแห้งนะฮะ แล้วก็ ถ้าใครชอบก็มาเจาะบาดาลก็ได้นะฮะ
แมนค่ะ
โฉนดพร้อมโอนนะฮะโฉนดพร้อมโอน เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะฮะ ไปดูกัน คือ ผมจะไม่ได้พาเดินรอบทั้ง 25 ไร่เลยนะครับเพราะว่าถ้าจะเดินทั้ง 25 ไร่นี่คงจะ เดินไม่ทั่วนะฮะถ้าใครสนใจก็มาดูที่ตรงนี้อยู่บ้าน หัวคนนะฮะ
น้องหัวคนน้องหัวคน
บ้านหนองหัวคน ตำบล
น้องเหมือนทาน
หนองหมื่นถ่านนะครับอำเภออาจสามารถ ดินดีนะครับเป็นดินตมนะฮะ เป็นดินตม
ดินดี
ถ้าใคร คือแม่บอกว่าทำนาปีหนึ่งนี่ถ้าข้าวงามๆก็ได้ประมาณ13-14 ตันนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยว ให้น้องเขา survey ดูนะ
ที่เดินอยู่เป็นถนนกลางนา
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมมาจับกล้อง ที่ตรงนี้คือล้อมรั้วไว้หมดแล้วฮะ มันจะล้อมไปตามแนวเขตนะครับ25 ไร่ 90 ตารางวานะฮะ เนี่ยครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะ ที่คือล้อมรั้วไว้แล้ว25 ไร่เนี่ยฮะ มีถนนกลางนานะฮะ ที่ตรงนี้คือดีหนึ่ง แปลงใหญ่ ซื้อทีเดียวคือ ได้ทั้ง25 ไร่ก็หายากนะฮะ ที่ว่าจะหาซื้อที่25 ไร่เนี่ย สองคือ ดินก็ดีแล้วก็ทาง มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เลี้ยงนี่คือโตแล้วสามารถทำบ้านอยู่ทุ่งนาได้เลยนะฮะ
ใช่
นี่ฮะ
ต้นไม้ใหญ่นี่
เราก็แค่
ล้อมเลย
เจาะบาดาลแล้วก็ ไฟฟ้าถึงไหนแม่ไฟฟ้ามายัง
ไฟฟ้ายังไม่มา
ไฟฟ้ายังไม่มา มันเขาแถวนี้เขาไม่ยังไม่มีคนดึงไฟมาใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ที่บ้านนี่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นใส่ไฟส่วนตัว
อ๋อ ไฟส่วนตัวคือต้องซื้อเครื่องปั่นมา นี่นะครับ ก็
มีเถียงนาสองเถียง
มันห่าง มีไอ้เถียงนาเนี่ยสองเถียง ก็มันห่างจากถนนหลักก็ประมาณโลกว่าๆสายไฟผ่านไหมแม่ฝั่งตรงนู้น
ผ่านค่ะ
ครับก็ถ้ามีคนขอก็ไฟฟ้าก็น่าจะทำให้นะครับ ถ้าใครจะมาอยู่นะครับ ยกแปลงคือ3 ล้านบาทนะฮะ3 ล้านบาท
เนี่ยที่มองเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่ที่รถปิกอัพรถอีแต๊กรถไถวิ่งได้เลย ที่อยู่หัวนานี่
อ๋อคือ
ถนนสาธารณะ
ครับ คือแปลงตรงนู้นก็มีที่ใกล้เคียงกันมานะครับ ถ้าใครชอบที่นาก็มาดูนะครับ คือ ถ้าเป็นแปลง25 ไร่นี่ที่ติดกันเลยนี่ ก็หายากนะฮะ ทีนี้โฉนดเดียวนะฮะ3 ล้านก็ต่อรองได้นะฮะ
ถนนที่เดินอยู่นี่เป็นถนนทำกลางนาที่ใช้ในการเอารถเข้ามาหว่านปุ๋ยเข้ามา
ครับ ตอนทำไร่ทำนาเนาะ
เกี่ยวข้าวตอนทำไร่ทำนาแล้วนี้รถปิกอัพเข้ามาได้เลย
ครับ ครับ
รถปิกอัพเข้าได้เลย
ครับ
นี่คือกลางนาแล้ว
เนี่ยนะคือกลางนานะ นี่คือทางเข้ามา นี่คือ ที่นากลาง อันนี้นะฮะนี่ก็คือถนนสาธารณะใช่ไหมแม่
แม่นค่ะ
ครับ
ถนนสาธารณะ
ไล่มาตรงนี้ก็เป็น ป่ากว้างนะฮะ25 ไร่ผม คงพาเดินไปไม่ทั่วนะฮะ นี่ครับ
งานเฮ็ดแล้ว
ครับ
จ้ะเรียบร้อย
ถ้าใคร สนใจบรรยากาศแบบท้องทุ่งก็มาดูนะฮะ นี่นะครับ คือ3 ล้านนี่ต่อรองได้นะฮะ ถ้าได้ราคานี้ก็ค่าโอนคนละครึ่งนะแม่เนาะ ถ้าได้ราคา3 ล้านเต็ม ก็ค่าโอนคนละครึ่ง ถ้า มันอยู่ที่ต่อรองนะครับ ถ้าต่อรองเยอะก็จะให้คนซื้อโอนเอง นะฮะ ก็ผมฝากกดติดตามช่อง ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะ กดติดตามให้ผมหน่อย แล้วก็เข้าไปดูแปลง ใครสนใจที่แบบไหนก็เข้าไปดูในช่องผมนะฮะ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะ มันมีที่ติดถนนหลวง มีที่นา มีบ้านพร้อมที่ดิน แล้วก็มี ที่อื่นๆนะฮะ เผื่อใครมีจุดประสงค์ว่าจะทำธุรกิจอะไร แล้วก็ จะไปใช้สอยยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0910151179 ครับ บาสครับ สวัสดีครับ